วันนี้นะคะ เอ่อ ดิฉันจะมา เอ่อ ให้เห็นบ้านพัชชานะคะ เอ่อ ของดิฉันที่ ราชบุรีนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสันดอนนะคะ ในอำเภอจอมบึง อยู่รางบัวนะคะ ห่างจากราชภัฏประมาณสามกิโลนะคะ เอ่อ ที่ตรงนี้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ทางเข้าตรงนี้นะคะ เอ่อ ไปเป็น เอ่อ เป็นต้นไปเลย มันที่ตรงนี้ห้าไร่ นะคะ กว้างห้าเสาไฟฟ้า นะคะ กว้างห้าเสาไฟฟ้า เห็นไหมคะ ดินตรงนี้ไม่ดีเลย นะคะ ดินตรงนี้มันเหมาะสำหรับทำการพาณิชย์ ทำการค้า ต่อไปน่าจะสร้างอาคารพาณิชย์ได้นะคะ เอ่อ ทีนี้เวลาปลูกกล้วยนะคะ ดิฉันปลูกกล้วยน้ำว้ายักษ์นะคะ ของเก่าได้รื้อไปแล้วนะคะ ฉะนั้นกล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ย เราไม่สามารถที่จะขุดหลุมปลูกลงไปได้ เคยทำแล้วค่ะ นะคะ เอาแมคโครมาลงเลย นะคะ แล้วก็ปลูก แมคโครมาลงลึกเลย แล้วก็เอาดินใหม่มาใส่ ผลสุดท้ายไปไม่รอด เพราะว่าขังน้ำ ดิฉันก็เลยปลูกอย่างเงี้ย นะคะ ใช้ซื้อดินมาเลยนะคะ ซื้อดินมาเป็นคันรถ นะคะ แล้วดินรองข้างล่าง นะคะ ดินรองข้างล่าง แล้วก็ ใช้แกบวางข้างบน แล้วก็ปลูกบนดินเนี่ยนะคะ คือไม่ ไม่ ไม่ใช้ดินกันเลยล่ะ ไม่ ไม่ใช้ดินของเก่านะคะ เพราะมันเป็นอย่างนี้ค่ะ นะคะ ดินของเก่ามันเป็นพวกหินพวกดินถมแบบนี้นะคะ ดิฉันถมขึ้นมาสองเมตรนะคะ ฉะนั้นการปลูกกล้วยน้ำว้ายักษ์เนี่ย นะคะ ถ้าท่านอยู่แถบอีสาน หรือที่ปลูกมัน สำปะหลัง ปลูกอ้อยเนี่ย กล้วยน้ำว้ายักษ์จะชอบมากเลยค่ะ เขาชอบดินร่วนปนทราย นะคะ เห็นไหมคะ ดิฉันต้องปลูกเนี่ย นะ ต้องเอามากอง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 ไว้อย่างนี้เลยนะคะ